สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gamo Diary นะครับ กินสอนเที่ยวกาโม่คนดีคนเดิมของคุณมาอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่ถนนประชาอุทิศ-ทุ่งครุนะครับผมมีร้านสเต็ก ที่เป็นร้านสเต็กนะครับผมแล้วเขาเปิดบุฟเฟ่ต์เนื้อกระทะใหม่ขึ้นมา ก็เลยจะพาทุกคนมารีวิวบุฟเฟ่ต์เนื้อกระทะที่นี่เลยครับ ชื่อร้านว่าสินธรสเต็กเฮ้าส์บุฟเฟ่ต์เนื้อกระทะชาบูพรีเมียมนะในราคาหัวละ 399 บาทครับวันนี้กาโม่เนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่าเฮ้ยร้านนี้มันมีอะไรดีมากแล้วเขาเป็นร้านที่ขึ้นชื่อว่าขายเนื้ออยู่แล้วนะเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเขาเอาเนื้อเกรดเดียวที่ขายในร้านทั่วไปมาเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปล่าตามกาโม่มาเลยนะก่อนจะเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผม ลักษณะเตานะครับก็จะเป็นเตาที่ย่างแล้วก็มีเตาชาบูแบบนี้ด้วยนะเพิ่มมา1เตาเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างในตัวนะข้างล่างเป็นถ่านนะทุกคน น้ำจิ้มของร้านก็จะมีอยู่4แบบนะเราตักมา3แบบก็คือน้ำจิ้มชาบูน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มชาบูแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะ นี่ก็คือไซส์กุ้งนะประมาณนี้เลยครับทุกคนไซส์กุ้งนะ โอเคตอนนี้เราหยิบเนื้อมาให้ดู3ประเภทนะทุกคนอันนี้คือเบคอน ออสเตรเลียลมควัน นี่คือลมควันนะอันที่2เป็นเบคอน ธรรมดาไม่ลมควัน และอันนี้ก็คือออสเตรเลีย Black Angus 3แบบอันนี้ก็จะมันๆหน่อยจะลงกระทะให้ดูมันสู้ซ่าไปเลยทุกคนนะครับ ระหว่างรอเนื้อสุกเนี่ย เราก็เอาอาหารกินเล่นมาชิมก่อนนักเก็ตเนื้อทุกคน นักเก็ตเนื้อ ส่วนทำเองนะเราไม่ซื้อชัวร์อร่อย อันนี้เป็นเหมือนไก่ทอดมันไก่ แต่มันเป็นใส่ผงเหมือนคุกผงพริกเครื่องให้เผ็ดๆอ่ะ แล้วนี่ฮะหนังไก่ทอด
หยิบมาหลายอย่างจัดจนจำไม่ได้ว่าอันไหนอะไร
ก็ได้กุ้งวุ้นเส้นมาเดี๋ยวจะไปลองชิมกันนะทุกคนนะครับ เราก็ได้กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้วครับนี่ทุกคน texture เป็นแบบนี้เลย นี่ ให้กุ้งมา2ตัวนะมันเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วเราก็สั่งได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอีกเมนูหนึ่งที่สั่งไปเมื่อกี้นะทุกคนก็คือน้ำตกเนื้อ นี่เลยชิมน้ำตกเนื้อก่อนเลยนะครับ อร่อย อร่อยมากเลยชิมไหม รสชาตินี่คือครบมากผมสั่งแบบเผ็ดน้อยนะ
อะไรลูก
อร่อย
ง่วงนอนเหรอ
แล้วก็อันนี้นะครับผัดพริกหยวก เนื้อ เอามาชิมกันอุ้ยหล่น อร่อย อีกเมนูนึงนะหยิบมา ข้าวผัดเมกัน ลาซานญ่าพร้อมแล้วเนี่ย เป็นลาซานญ่าเนื้อนะครับทุกคนโอ้ร้อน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  อร่อย เราก็จะเริ่มตักของหวานแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นเมนูของหวานเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ภาพให้ดูนะก็จะมีตั้งแต่ผลไม้แล้วก็มีน้ำปลาหวานแอบหยิบให้ดูนิดนึง นี่นะครับน้ำปลาหวาน แล้วก็เป็นผลไม้มัน 3-4 อย่างแล้วก็มีพวกเครื่องเคียงแล้วตักอะไรนะน้ำแข็งใสวันนี้เราจะกิน นี่ วุ้นมะพร้าวก่อนเลยเนี่ย นี่วุ้นมะพร้าวนะ ใส่ลงไปหน่อยนึงเม็ดแมงลักนะครับ เม็ดแมงลัก เพื่อเพิ่มการระบาย แล้วก็ มัน ใส่มันลงมาด้วยนี่ แล้วก็ อันนี้เขาฟักทองใช่ไหม ใส่น้ำเชื่อมใบเตยลงมาเนี่ยกินหวานหน่อยนึง นะ แล้วก็ใส่น้ำแดงถ้วยนี้อีกถ้วยนึงจะเป็นน้ำกะทิชิมน้ำกะทิเขานะตัวที่หนึ่งลอดช่องเลย ลอดช่องเห็นป่ะโอ้โหนี่ ตัวเบ้อเร่อเลย ลอดช่องใส่ลงมา แล้วก็ รวมมิตร นี่ใส่รวมมิตรลงมา แล้วก็แตงไทยนะครับ คราวนี้เราต้องใส่น้ำกะทิ น้ำกะทิเคี่ยว นี่ เติมเข้าไปให้หวานหวาน น้ำแข็งเอาตรงไหนครับอ๋อน้ำแข็งตรงนู้นเลย โอเคไปน้ำแข็งก่อนทุกคนเดินตามมาเลยครับ เราใส่น้ำแข็งลงมา มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นนะ อร่อย นี่ก็คืออร่อยนะ แอปเปิ้ล จุดเด่นของร้านนี้นะครับก็คือมีทั้งปิ้งย่างมีทั้งชาบูและทั้งหมดเมนูเนี่ยเกือบ 20 ชนิดเป็นเนื้อหมดเลยทุกส่วนของร่างกายวัวนะก็สามารถหากินที่นี่ได้แล้วก็เพื่อนๆครับเราเนี่ยมันก็จะมีอาหารทะเลด้วยแล้วจริงๆก็จะมีอาหารกินเล่นต่างๆมากมายเช่นพวกแกงเขียวหวานซุปเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ในบุฟเฟ่ด้วยกันนะเพราะเราก็สามารถหากินได้เลยคือเราเลือกกินได้เลยขนมหวานก็เยอะแล้วก็มีติ่มซำที่เป็นเนื้อด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่กินเนื้อเก่งๆเนี่ยเข้ามาที่นี่เลยฮะสินธรสเต็กเฮ้าส์บุฟเฟ่ต์สเต็กเคนะครับทุกคนนอกจากเขาขาย บุฟเฟ่เนื้อแล้วเนาะสเต็กเนื้อนะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยนะทุกคนนะครับข้างในก็จะมีเป็นพวกเนื้อสำเร็จรูปขายด้วยเนื่องจากสินธรนะเป็นร้านที่ขายเนื้อส่งพอเดินตามเข้ามาดูว่ามีเนื้ออะไรขายบ้างนะครับ ถ้าเป็นโซนอาหารก็เปิดตั้งแต่เที่ยงเลยส่วนร้านเนื้อข้างในเนี่ยก็จะมีขายแบบนี้เลยนะครับ นะตามมานั้นเนี่ย นี่คือตัวอย่างที่เป็นเนื้อแพ็คสำเร็จรูปที่เขาทำขายนะขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ เนื้อสันออสเตรเลียอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยขายเลยทุกคนก็จะมีราคาไม่แพงด้วย100 กว่าบาทเราก็สามารถซื้อเนื้อในราคาส่งได้นะผมก็จะอินเสิร์ตให้ดูว่ามีอะไรขายบ้างนะถ้าเป็นเนื้อก็มีส่วน เป็นเนื้อหมักก็มีซี่โครงก็มีลิ้นก็มีนะ แล้วก็ในตัวอย่างเนี้ย อันนี้ก็น่ากินครับ วากิวสไลด์ เห็นป่ะ เนี่ยคือวากิวสไลด์ครับก็มีขายเป็นสำเร็จรูปเนาะโซนร้านอาหารก็มีโซนกินบุฟเฟ่ก็มีแล้วก็ โซนในตัวนี้เปิดกี่โมงครับ
เปิดประมาณ
4:30 10:30นะทุกคนเพราะงั้นเราก็เข้ามาช้อปปิ้งเนื้อได้แล้วก็โซนร้านอาหารจะเปิดตอนเที่ยงนะครับผม